ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว SEIKO Mini Monster นะครับ Limited Edition นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เรือนนะครับ ซึ่งรหัสตัวนี้เนี่ยก็คือ SRPB75K นะครับผม ทุกอย่างเนี่ยก็จะเหมือนเจ้าตัว Mini Monster เลย ต่างกันที่เป็นเครื่อง สี่ อาร์ นะครับ เป็นเครื่อง Automatic รหัสเครื่อง สี่ อาร์ แล้วก็ต่างกันที่ขอบ bezel ตรงนี้นะครับ หน้าปัดเนี่ยเป็นสีม่วงตัดกันกับขอบสีดำนะครับ สามารถหมุนขอบ bezel ได้สองทางนะครับ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับ ก็ตัวเรือนและสายเนี่ยผลิตจาก Stainless Steel นะครับ แล้วก็เพื่อความที่จะได้มองวันที่และสัปดาห์ได้อย่างชัดเจน เขาก็เลยทำไซคลอปมาให้ดูนะครับ เวลาเราพลิกข้อมือมาเนี่ยมันก็ง่ายต่อการมองนะครับผม ก็เป็น rare item อีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะครับ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ซึ่งตัว Mini Monster ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเวอร์ชันหลังๆ เวอร์ชันหลังแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยกเลิกการผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูที่ฝาหลังนะครับ จะเป็นฝาเปลือยนะครับ สามารถมองเห็นเครื่องกลไกอัตโนมัติได้นะครับ แล้วก็เป็นฝาเกลียวด้วยนะครับ ก็ที่ผมบอกว่า เอ่อ เขายกเลิกการผลิตไปแล้วเนี่ย เนื่องจากว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไรถึงยกเลิกการผลิตนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นเจนที่สองนะครับ ใช้เครื่อง สี่ อาร์ ส่วนเจนแรกเนี่ยใช้เครื่อง เจ็ด เอส นะครับ แล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครยังพอหาซื้อได้ ก็แนะนำเลยว่าสมควรที่จะครอบครองไว้นะครับ สำหรับตัวตระกูล SEIKO Mini Monster นะครับ สมควรมากๆ เห็นไหมครับ สายก็สวยงาม สายเนี่ยตรงล็อกเนี่ยก็เป็น double lock นะครับ งัดแล้วก็บีบ แค่นั้นเอง งัดแล้วก็บีบ สวยงาม สังเกตเข็มนะครับ เข็มเขาก็จะแบบตัดกันกับหน้าปัด ซึ่งดีไซน์ออกมาเนี่ย ให้ดูแบบตัดกันดีอะ สำหรับผมนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูพรายน้ำว่าเป็นยังไงนะครับ พรายน้ำเนี่ยรับรองว่าแจ่มโคตรแน่ๆ เห็นไหมครับ อ้าว มันแสดงว่าไม่ค่อยได้โดนแสงเท่าไหร่ เดี๋ยว เอาใหม่ เดี๋ยวให้โดนแสงก่อน เพราะเพิ่งเอาออกมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้โดนแสง เดี๋ยวให้โดนสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเก่าและนานมากแล้วนะครับ ค่อนข้างนานเลยแหละ นานน่าจะสิบปีน่าจะได้ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ นี่คือพรายน้ำของเขา มันไม่ค่อยโดนแสงนะครับ ถ้าเกิดโดนแสงผมว่ามันน่าจะเข้มกว่านี้แหละ อ่ะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนาฬิกา SEIKO MINI MONSTER Gen สอง นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ